สุขสันต์ส่งท้ายวันสงกรานต์ด้วยรายการสาระบันเทิงหลากหลาย 5 นาฬิกา ดูแลร่างกายกับดร.ออส 6 นาฬิกา ThaiPBS Kids วันหยุด 7 นาฬิกา 30 นาทีสารคดีเจาะความลับของธรรมชาติ 8 นาฬิกากินอยู่คือ 8 นาฬิกา 30 นาทีเที่ยวไทยไม่ตกยุค 9 นาฬิกา 5 นาทีภาพยนตร์วันหยุด Stuart Little ภาค 3 11 นาฬิกาสารคดีอัศจรรย์กบแสนสวย 13 นาฬิกาสารคดีซาร่าตะลุยเกาะอังกฤษ 14 นาฬิกา 5 นาทีเทปบันทึกภาพมหกรรมคอนเสิร์ตโคตรอินดี้ 15 นาฬิกา 5 นาทีร่วมสร้างสังคมดีในใจเท่ากัน และ 15 นาฬิกา 30 นาทีหนังพาไป ติดตามชมรายการต่างๆได้ทางไทย PBS Digital HD และดาวเทียมที่ช่องหมายเลข 3